ที่พักเป็นไงบ้างที่นอน
โอ้โห เหมือนเตียงดูดวิญญาณ
เออมันหนาวมันเย็นมากจนมันห้องมันมีฮีตเตอร์กับ อะไรนะ เครื่องทำความร้อนบนที่นอนอ่ะ โหเปิดแบบ
潜水的，因为好多
เย็นสบาย
สุดยอดเลยนะ
ทัวร์นี้ถือว่าดีนะ เดี๋ยวนี้ทัวร์มันถูกมากเลยนะ ทัวร์ในประเทศควรจะถูกมากกว่านี้นะอันนี้ถูกมากเลยแล้วก็คุณภาพดีด้วยอาหารแต่ละมื้อแบบแน่นๆเลยนะเรามากับทัวร์อะไรนะ
ลุก ชิปฮอลิเดย์
ลุกที่ฮอลิเดย์นะครับ มันเคยเป็นไงบ้างลูก
สบายค่ะ เตียงดูดวิญญาณตาย
ตาย ไปอย่างเร็วเลยนี่ตายไอ้นี่เหมือนกันไอ้นี่เล่นโทรศัพท์อยู่แป๊บเดียว ตาย
เตียงอุ่นเกิน
อากาศตอนนี้ก็อยู่ประมาณ12-13 องศาเย็นสบาย ห้องน้ำหมดนะครับ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำทางนู้นไปนู่น เรากำลังไปที่ไหนนะ
ตอนนี้อยู่อุทยานเขานางฟ้าค่ะ
จะเข้าอุทยานเขานางฟ้าแต่ว่าเราไปเข้าห้องน้ำเตรียมตัวก่อน ความสวยงามแต่คนเยอะอยู่คนเยอะอยู่ ไป เราไม่รีบเราไม่รีบ ใช่หัวใช่หัว เรากำลัง ไปที่รถนะครับเป็นรถราง ตรงนู้น ก็จะเอตโรนิดนึงนะครับสำหรับ พี่น้องชาวจีนของเรานะนี่คือเรื่องปกตินะไม่ต้องตกใจนะเป็นเรื่องปกติมากนะในโรงอาหารนี่บันเทิงเลยนะครับ ไป ราง เทวดานะครับไม่ใช่ไม่ใช่
นกไขมันพันใหม่
ไป
เขานางฟ้า
เขานางฟ้า
ไกลอยู่นู่น
<laughs> ไม่เคยจำที่ท่องเที่ยวเลยกู <laughs> ไปเขานางฟ้า ไปนู่น
ไกลอยู่นู่น
เดี๋ยวพ่อตามไปลูก
จะใส่เสื้อกันหนาว
ไปรถมาระวังระวัง
9:40เนาะ9:40เจอกันตรงฝั่ง
จ้า ไป
ที่นี่แหละสนามหญ้าแล้วค่ะตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ
สวัสดีเขาเทวดาเขานางฟ้า <laughs> กูจำที่ท่องเที่ยวไม่ได้ที่ <laughs> อุทยานแห่งชาติเขานางฟ้านะครับอู่หลง สวยงามอากาศดีวันนี้ 15-16 องศามีลมนิดๆ
เขาเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะ
อะไรนะคะ
เขาเรียกว่าที่นี่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยลองไปดูสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย นู่นเขารำไทยเก๊กด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไปชกมวยไทยนู้น ดูความสวยงามครับ ผมกำลังจะพาลงเดินที่ทุ่งหญ้านะฮะ ของ อุทยานแห่งชาติเขานางฟ้านะครับนะตามประวัติก็คือ ที่เนี่ย นางฟ้าลงมาจากสวรรค์นะครับลงมาเที่ยวที่ หุบเขาเนี่ยนะฮะแล้วก็ สวยมากจนนางฟ้าเนี่ยไม่อยากกลับขึ้นสวรรค์เลยนะครับนะเขาเลยตั้งชื่อว่าหุบเขานางฟ้านะเดี๋ยวผมจะให้ดูวิวรอบๆนะครับไปด้วยกันกับผมเลยนะ ดูวิวสวยๆกับคนหล่อๆนะครับ พาม <laughs> นะฮะ ไม่ได้เดี๋ยวเห็นวิวสวยๆเนี่ยไม่ได้ต้องเห็นคนหล่อๆด้วยพาม <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากจีนนะครับนะจะมีร้านอาหารด้วยนะตรงนี้จะมีแบบ ของขายอ่ะนะของที่ระลึกของกินนะครับ มีเสื้อกันหนาวด้วย ทางหูลู่เดี๋ยวต้องไปในตลาดลูกแล้วที่เนี้ยนะถ้าเป็นหน้าหิมะนะฤดูหิมะตกนะหูยขาวโพลนเขาบอกขาวโพลนนะสังเกตจากเสื้อที่เขาขายได้นะ
อ๋อแล้วก็ที่สาเหตุที่คนจีนเยอะเพราะว่ามาจากทางใต้
อ๋อ
อ่า
คือประเทศจีนเขาจะเที่ยวกันเองนะแล้วก็มาจากทางใต้เยอะมากทางใต้มันร้อนไง แล้วก็มาเที่ยวที่นี่นะครับนะ
แล้วก็ที่ประเทศไทยบ้านเราเนี่ยไม่มีอูฐนะครับ มีแค่ที่นี่
ที่นี่ก็ไม่มีเขาเอามาเฉย
นี่อัลปาก้านี่อัลปาก้าบ้านเราก็ไม่มีใช่ไหม
ฝนตกปล่อยๆนะตอนนี้นะครับเป็นฤดูใบไม้ผลินะฮะ โฟโต้ อ๋อ มีน้ำซุปร้อนๆนะครับแล้วก็มีอันนี้มันฝรั่งทอดนะฮะ ว่าอากาศดีนะที่หุบเขานางฟ้านะครับอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ ทัวร์ก็มาส่วนมากจะเป็นทัวร์นะครับที่มาเที่ยวนะฮะ เป็นการจัดมาของทัวร์นะครับ เฮ้ยไม่หนาวอ่ะ
ไม่หนาว มันเหมือน30 องศาบ้านเราอ่ะ
โอ้โหเติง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  อ๋อเสียดายนะว่า
มันเหมือนมันเป็นเส้นที่อยู่กลางภูเขา แม่ก็ไว้จอดนะแป๊บเดียวเอง
นะครับของชาวบ้านนะในอุทยานนะครับ
Area and the
นี่ฮาว
ยา ทางนี้ทางเดินมา อุ้ยเดินผ่านไหมมาเดินผ่านเลย
ลูกม้าเดินผ่านครับกำลังนี่มาแล้ว
ใช่ใช่ไหม เออเธอขวางทางเขาอ่ะ แม่เดินขวางทาง
ตัวเบลอเบล่ายืนขวางม้า ม้ายังไม่กล้าเข้าใกล้เลยคิดดูดิ นี่ที่เลี้ยงม้านะครับนุ่น
ขึ้นเขาได้ไหมหนูอยากขึ้นเขา เขาจะว่าไหมอ่ะ
เมื่อกี้ม้ายังไม่กล้าเดินผ่านเมียผมมาคิดดูจะแม่ผมกลัวได้ไง โธ่
ขึ้นเขาได้ไหมอ่ะอยากขึ้นเขาอ่ะพ่อ
เวียนที่ บ้านชาวบ้านนะแล้วก็ ไปดูซิว่า ไปได้แค่ไหน
มีม้าเต็มเลย
ที่เนี่ยเวลาเป็นหน้าหนาวหิมะจะ ตกหนักมากนะครับแล้วขาวโพลนเลยนะนี่ก็คือดอกซากุระสีขาวนะครับ
ใช่เหรอ
นู่น เป็นคอกม้านะ นู่นคือคอกม้านู่น เข้าม้าไปเก็บละ สวยงามมาก นี่เราก็ไปอย่างนี้ได้นะ
ไม่เขาจะพาเรากลับไปทางนี้เขาจะใช่
เหรอ
เขาก็เลยให้เราเดินเล่นก่อนไง
วันนี้นะนั่ง อีกมื้อหนึ่งของอู่หลง
ของพี่เปิ้ลนั่งเหรอ นี่เขาก็เดิน เพราะว่าอยากให้มื้อนึงก็มีชาข้าวด้วยไม่ใช่เหรอ
มีไม่แล้วมีอะไรจะมาขายอีกอ่ะ
ชาข้าวไง
อย่างเดียวเหรอ
อ๋อมีขนม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฟรีเดย์เขาไปช็อปกันหมดแล้วนะ
อ้าวงั้นก็ขายวันนี้เลยค่ะใช่ไหม
ใช่เอาไว้ชิมก่อน
โอเคเดี๋ยววันนี้
คือเอามาให้ชิมก่อนไงว่าเป็นอะไร
ให้แม่ชิมก่อนนะคะก็เอาหนุนกับหนูเจนะคะคนอื่นถ้าไม่รู้จักใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ถ้ามัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาช็อปกันหมดแล้วนะ
ใช่เลยเนาะโอเคไม่ได้
อาหารจีน มาแล้ว
หมุนไปได้ไหม
รอกินข้าวเสร็จรอขึ้นรถเลยนะสภาพดู ถ่ายรูปป่ะผมถ่ายให้กำลังจะไป หมู่บ้านโบราณแห่งฉงชิ่งนะครับ โหแต่ว่า ต้องยอมรับอย่างหนึ่งคนจีนเขาเที่ยวประเทศเขาจริงๆนะ จีนจากใต้ก็มาเที่ยวจีนเหนือจีนจากเหนือก็ไปเที่ยวจีนใต้ โหแม่งแค่นี้แม่งก็ ถือว่าทึ่งมากกับคนจีนในการเที่ยวของเขานะ แต่วันนี้ไกด์กำลังพาไปนะครับ ป่า หมาล่า ที่นี่นะ เป็นศูนย์กลางของหมาล่า แท้แท้ ต้นกำเนิดแห่งหมาล่าแท้แท้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง ดูดิ นี่คือข้ามถนนเมืองจีนนะมี2 นาทีอ่ะยืนรออ่ะ นี่เป็นวัดอยากไปวัดเนี่ย น่าไปอ่ะ เอามาวัดจีนแล้วอยากไปไหว้พระสักหน่อย
ป้ายห้องน้ำ
นะ นู่นข้างบนนู่นไง
เขาบอกว่าในนี่ก็มีวัด ที่วัดที่ เขาอะไรนะพระไออะไรนะกษัตริย์อะบวชอยู่อะ
ขาวเนาะ เขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูป เราก็จะถ่ายรูปกับเขาด้วยนะครับ แล้ว <laughs> บรรยากาศมันช่าง
หนูไปกับพ่อกับแม่ อุ้ยอุ้ย เข้าเส้น น้ำอะไรอ่ะ
บรรยากาศเป็นไง เมืองเก่าแห่งฉงชิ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 ง
เมืองเก่าก็มีรถขายด้วยพ่อดูดิ
โอ้ยนี่กลิ่นหมาล่ามาถึงนี่เลยอ่ะ นี่ยังไม่เข้าสู่ในเมืองนะกลิ่นหมาล่ามาแรงมาก เข้าสู่นะ หมู่บ้านเก่าแห่งเมืองฉงชิ่ง
จำชื่อหมู่บ้านไม่ได้นะ
หมู่บ้านเก่าอะไรเนี่ยหมู่บ้านโบราณ
ชื่ออะไรนะหมวงเป่ยอะไรสักอย่าง
หมาล่าล้วนๆเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้อะไรกินมั่ง ตื่นตาตื่นใจมาก ดูคนดิ <laughs> บันเทิงค่ะ นี่ เขาแบ่งอย่างนี้เลยคุณจะเอากี่กิโลกี่กรัม ก็จัดได้เลย แล้วก็ นี่ นี่นะผู้ ดูเนี่ย นี่พี่ตัง เดินมากมาเจอหนุ่มจีนนะครับ เอาอาศัยนวดให้นะ
ห้าหยวงห้าหยวง
เดี๋ยว ห้าหยวง เมื่อยขาจะนวดคอนะครับ
ตัวช่วยเฉ6 6 6 6 6ครับ6
ไอ้นี่มันร้าย ของชิมเยอะมาก
谢谢。
花杂果杂看一下，这个好喝。
ของชิมเยอะมากเนี่ยเดินชิมก็พอแล้วอ่ะถ้าไม่คิดอะไรเยอะนะ
ได้กินของกินฟรีไม่หิวและอิ่ม
หอมดีว่ะ เนี่ย
เนลลี่
มันหอมมากกลิ่นหมาล่ามาแรงเลยอ่ะนี่ อันนี้เผ็ดบอกเลยเนี่ยเผ็ดมาก เนี่ย
เขาฟังออก
เฮ้ย มานี่กินป่ะที่เราดูรีวิวอ่ะ เนี่ย
ไม่กินเก็บท้องไม่กินเย็น
เขาบอกว่าชิมได้
ดูดิ
หนูถ่ายยาวๆเลยนะ
คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องชิมอ่ะแค่ดมก็เผ็ดแล้วอ่ะ
มันนี่กงจุ่มป๊อปมาร์ท
โชว์เลยไปงานโชว์สักหนึ่งที นี่ก็มี
จานออกไหมก่อน
เซียมซีแท้เลยนะ
จานออกไหม
แต่ปัญหาคืออ่านไม่ออกหรอก
อ๋อเราไม่รู้ ไม่ไง
ไม่เอาลูกไม่เอาอ่านไม่ออก
หยวน
10 หยวน50 บาทไม่แพง ไม่แพงเลย10
10 หยวนแม่
หยวน10 บาท เอาเปล่า นี่มีไส้ด้วยนะ เฮ้ยขนมหยดน้ำป่ะ ใช่หยดน้ำป่ะ
แต่ตรงเนี้ยใช่
ดูเราดูเดี๋ยวจะมีผลไม้อยู่ชนิดหนึ่งนะที่ห้ามกินมา คนไทยเลยนะเพราะว่ามันดองนะมันใช้วิธีการดอง สีมันสดใสมากนะแต่ว่า ไม่ควรกินนะดองอันตรายกว่าที่ประเทศไทยอีกนะ นี่ลูกท้อนี่
อ๋อประเทศไทยห้ามกินเหรอ
ใช่ มันผ่านกระบวนการ อันตรายเนี่ยดองเนี้ยสีมันสวยน่ากินนะแต่เราไม่ควรรับประทานเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ฉงชิ่งนะครับตรงที่ตึก รถไฟทะลุตึกนะเดี๋ยวจะให้ดูคนนะ นี่เดี๋ยวรถไฟจะมาตรงนี้เนี่ย รถไฟจะมาตรงนี้ทำอย่างนี้
ถ่ายเลยถ่ายรอเลย
พี่ตังลองยืนตรงนี้ดิ อย่างนี้ อ้าปากดิ ได้เดี๋ยวแป๊บเดียวไปเลยเดี๋ยวซ้อมก่อน ดูอะไรก็ไม่รู้ สำหรับการมาเที่ยวเมืองจีน ถ้าเราไม่รู้ภาษาอังกฤษ ไม่ต้องกังวลนะครับ ขอให้คุณมี True Move ที่ผูกกับ Alipay กับ Alipay ก็
ไม่ต้องถือเงินสด
ใช้ได้แล้ว ใช่
สแกนสั่งเมนู
คือ
จ่ายได้เลย
ที่เนี่ยไม่ใช้เงินสดเลยนะไม่ใช้เงินสดเลยนะไม่มีเงินสดจ่ายกันเลยนะสังเกตดูไม่มีเลยนะครับ เป็นสังคมไร้เงินสดแล้วนะขนาดคนแก่ๆขายของอ่ะยังเป็นสแกนเลยครับ แล้วก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่ต้องกังวลนะเพราะที่นี่ก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับนะผมเลยไม่
จีนล้วน
ต้องกังวลเลยนะครับ เดี๋ยวจะคุยภาษาจีน กับภรรยานะถามว่าเชียงถามแล้วเชียงชัวร์เชียงชัวร์
ปาสีชื่อหยวน โอเค
啊，他来钱把谁了出来啊就他来钱来没得了这。ใช่ไปดูสวนสาธารณะอันนี้ซื้อเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวซื้อ อ๋อได้เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวมาซื้อ ไปดูสวนสาธารณะเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าศาลาประชาคมฉงชิ่ง
พร้อมกับโฆษณา
เพราะปกติเห็นแต่ศาลาประชาคมห้วยกะปิ ไปเดี๋ยวมาดูนี่ ดูศาลาประชาคมเขาดิ
เฮ้ยบอกเขาตีเบ็ดด้วย
โคตรใหญ่เลยอ่ะแล้ว
อยากไปตี
ก็ที่นี่นะก็
ไปตีเบ็ดกับเขาดีกว่า
จะเป็นที่พักศูนย์กลางของประชาชนชาวฉงชิ่งนะครับมีทั้งเล่นกีฬาลำไทเก๊กนะ แต่ว่าเรามาถ่ายรูปสวยๆนะ พามาชม
ของไก่อะไรกัน
นี่เห็นไหม โหยดีอ่ะอากาศเย็นด้วยนะตอนเนี้ย นี่ ป่ะ ศาลาประชาคมฉงชิ่งนะครับ มันช่างใหญ่มาก
แดบโชว์พ่อดู
สวยเนี่ยอย่างงี้สวยเนี่ย สวยเนี่ยอย่างงี้ กี่หยวน
1 หยวน
เอาเลย
เขาจะหลอกลวงไหมเนี่ยหวังว่าจะไม่เหมือนที่ไทย
ตู้คีบที่ประเทศจีนนะครับ
อ้าวใส่ไปแล้ว อ๋อไม่ลง เฮ้ยไม่ลงตายอะ เราเว้นเป็นวัน ฉันเรื่องไหน ไปเถอะไปขี้ปลาเหอะ
นี่อันนี้ป่ะ เนี่ย
ไม่เล่นเราไม่เล่น
พ่อขอหยอดเลยพ่อจัดการให้ ดูเทพถือถ่ายด้วย
ของจริงครับ รอหมดเวลารอหมดเวลาสูตรนุ
เฮ้ยมันล็อกเหรอวะกูเนี่ย
เออพ่อ5 วิ หมดเวลาเลย ไม่ได้ล็อกเห็นไหม
เฮ้ยอีกนิดเดียวได้แล้วพี่ตังเนี่ยรอบนี้ได้รอบนี้ได้ เหลือเท่าไหร่
เหลือสอง
สนับสนุนโดยเต้าหู้ยี้
อ้ายมาเชโอ้โห
รอบนี้รอบนี้รอบนี้
อ่ะ โอ้เหรียญสุดท้าย หมดตูดแล้ว ออกซ้ายเออออกซ้ายดิ จะได้ไหมเนี่ย ให้น้องเขาไหมสัก5 หยวนเอาน้องเขาได้กัน ไม่เอาไม่เอา
นี่เอานี่เอา ตกลง
โอ้ยโดนโกง
เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ พามาดู จุดไฮไลท์ของ ฉงชิ่งนะครับนะที่มีอาคารเรือนสวยๆสีไฟ สวยๆนะสีทองทองโน่น
รอแป๊บนึงก่อนนะ เดี๋ยวพอเขาปล่อย
เออถ่ายเลยเนี่ยตรงเนี้ยถ่ายตรงเนี้ยมุมเนี้ยถ่ายเลยเร็วๆ
แค่มาดูความสวยงามของเมืองอ่ะ ดูดิ โหย แล้วคนจีนนะไม่ต่างจากอินเดียเลยอ่ะ จริง แซงได้แซงขวางได้ขวางฉันต้องได้ก่อนโอ้โห สุดยอด นะครับตอนนี้
สั่นด้วย ข้างกระบาลสั่นด้วย
อ่ะ ดีดีลูก ได้ได้ได้
ผมเห็นตึกอะเอาให้เห็นตึก
เธออยู่เฉยๆเลย
ให้มันรู้ว่ามันเป็นแบบจริงๆอะ
ลูกชายจะให้ถ่ายรูปให้นะครับ 1 2 3โอเค ตอนนี้ก็ใครที่กำลังจะมานะ ดู เนี่ยที่เป็นแบบเขาเรียกเมืองแห่งไฟอ่ะที่ฉงชิ่งอ่ะ ดูคนซะก่อน ดูคนดิ นี่โหคนเยอะมาก รู้เรื่องเลยนะ ข้างล่างคนเพียบ คืนนี้คนเพียบ
เออแล้วก็จ่ายเลย
ต่อด้วยใบละ
ลอตเตอรี่ฉงชิ่งเมื่อกี้ได้ไปแล้ว20หยวน อันนี้ turn
ติดหนักติดหนัก
พี่ตังเธอขูดอันนี้
ข้างล่างครับ
เธอขูดไป
ชุบ ชุบอุ้ยพิงกิ้นอีกแล้ว
ขูดอย่างนี้อย่ากดแรง
เฮ้ยรอบนี้ไม่มีพ่อ
บอกดิ
มันโอ้ย มันการันตีไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ หาพิงเก้น
พิงเก็ต
หาทีละแถว ไม่มีอ่ะเฮ้ย
ลุ้นลุ้นลุ้น
ไม่มีเสีย20 บาทเลย
20หยวนเท่าไหร่100
พ่อ ไม่มีมั้งพ่อหนูเห็นไม่มีเขาพิงเก้น
ไม่มี
เชี่ยเชี่ย
เชี่ยขอ เอาไปเอากลับไปที่ระทึก ไม่เป็นไร เดี๋ยวคืนนี้เราพักนี่นะครับ ที่ฉงชิ่งนะ พักในเมืองนะ ชื่อโรงแรมนะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ ชี่ฟาน Hotel ชี่ฟาน Hotel นี่ไงกูเก่งมากกว่าภาษาอังกฤษออกเอาภาษาจีนออกด้วย พูดได้ไปบางจังหวะ <laughs> จ่ายเงินนะ โดยใช้ Alipay ห้ามเห็น 64 บาท เรียบร้อย
棉花糖正在制作中。
ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานแล้วนะครับ เริ่มแล้วถ่ายให้เขาดู AI ใช้ AI อ่ะ
รอ200 กว่าวิ
มันใช้ CNC นะ
สีอะไรครับ
CNC เรียก CNC คือระบบการจัดการแบบ ตามสั่งเราเขียนโปรแกรมไว้ที่มอเตอร์อ่ะ มอเตอร์มันก็จะจัดการให้หมดเลย
เออ ล้ำดี
ตู้นี้ถ้าวางเมืองไทยนี่โอ้โหย
รวยอ่ะ เละบอกเลย
น่าสนใจนะ
ทำไมก้อน
ดูคุณแม่ คุณแม่มีความสุขพาลูกกับผัวมาเที่ยวนะครับ
เราก็ไม่เคยเห็นเนาะแบบเนี้ย ที่ไทยไม่มี
อันนี้เอาแบบสีอะไรนะ
สีลุ้ง
rainbow rainbow
นี่แค่ rainbow ได้ยังใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
60 บาทอันนี้
ถือว่าคุ้มค่า
ไม่เป็นไรได้เห็นเทคโนโลยี
ใหญ่เกิน
เรียบร้อยเดี๋ยวเขากำลังจัดทรงเปล่าวะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วรับได้เลย
มีแสงแล้วค่อยเปิด
棉花糖已制作完成，
เข้าไปหยิบ
请取糖。
谢谢。
変わりたいんだ。